สวัสดีค่ะ ช่อง Sukanya Travel England ท่องเที่ยวทำกินในถิ่น England นะคะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้นะคะยายก็ จะพาพี่น้องไป survey นะคะ แถวๆหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าที่หมู่บ้านยายอ้อยมีอะไรบ้างนะคะงานด้วยมีถุงด้วยนะคะ เดี๋ยวไปด้วยกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ใกล้ๆบ้านนะคะ ให้ดูดอกไม้สวยๆสวยมากเลยค่ะพี่น้องเป็นดอกแอปเปิลนะคะ อันนี้จอดระหว่างทางนะคะ เดี๋ยวเราจะขี่จักรยานไปต่อกันเลยนะคะ อาจจะงอกแงกหน่อยนะคะ เพราะว่า ขี่จักรยานนะคะยายอ้อยไม่ได้เอากล้องมา
อันนี้ถ้าเลี้ยวจากบ้านยายอ้อยไปทางขวามือนะคะ พี่น้องตามถนนเส้นนี้นะคะ
นี่ก็จะเป็นป้ายรถเมล์ในหมู่บ้านค่ะ ถ้ายายอ้อยไปรถเมล์ยายอ้อยก็จะมาขึ้นรถเมล์ตรงนี้นะคะ พี่น้อง รถเมล์ก็จะเป็นรถตู้ ไปตลาดบิงแฮม ก็ ไม่ไกลมากค่ะ ประมาณ 5 กิโล
ราคาตั๋วก็ไปกลับประมาณ 4 ปอนด์นะคะ หรือว่าประมาณ 160 บาทบ้านเรานะคะ
แต่ถ้าขี่จักรยานไปก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวขี่จักรยานไปข่าวก่อน เดี๋ยวเราจะไปดูอะไรกันดี ดอกไม้บ้านนี้สวยมากเลย นี่ก็ดอกแอปเปิลนะคะพี่น้อง ไปกันเลย ตรงไหนดี ค่ะ ในหมู่บ้านนี้ก็จะมีโบสถ์ ดอกบลูเบล ดอกบลูเบลสวยด้วยนี่ค่ะ ดอกบลูเบลนะคะ อันนี้ชื่อว่าโบสถ์โทมัส แลนเมอร์เซนเตอร์ นะคะ โบสถ์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะพี่น้อง แต่ย้อยไม่ได้เข้าไปนะคะ มันเงียบมาก ก็เดี๋ยวถ่ายดอกไม้ให้พี่น้องดูนะคะ แล้วก็ภายนอกโบสถ์ มีดอกไม้เต็มไปหมดเลย ดอกสีฟ้านี่ก็สวย ค่ะ อันนี้เป็นตัว ภายนอกโบสถ์นะคะ นะคะ ส่วนใหญ่แต่ละหมู่บ้านก็จะมีโบสถ์แต่ไม่ใช่ว่ามีทุกหมู่บ้านนะคะ พี่น้อง ถ้ามีคนเสียก็จะเอามาไว้ที่นี่ค่ะ แล้วก็ทำพิธีที่โบสถ์ นะคะ แล้วก็นี่ก็จะเดี๋ยวเราเดินไปดีกว่าเนาะ อากาศดีเอามิลลี่ไหมคะ พี่น้อง นี่เป็นบริเวณใกล้ๆโบสถ์นะคะ ดอกทิวลิปสวยๆค่ะ ทิวลิปสีม่วงโทมัสแคนเนอร์นี่ก็เป็น รายละเอียดนะคะ เดี๋ยวเจ๊อ้อยจะพาพี่น้องไปไปรษณีย์นะคะ ไปรษณีย์ก็ส่วนใหญ่ก็จะ มีเกือบทุกหมู่บ้านนะคะ แต่ไม่ใช่ว่ามีทุกหมู่บ้านเหมือนกับโบสถ์นะคะ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็นไปรษณีย์ ค่ะ อันนี้ก็เป็นไปรษณีย์เดี๋ยวยายอ้อยจะถ่ายให้ดู เนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่อ้อยอยู่ แอสล็อกตัน นะคะก็ โอเคอะค่ะ มีดอกไม้สีสวยให้ดู แล้วก็ ใกล้ๆไป พี่น้องดูสิ สวยไหม สวยมากไหมคะ นะคะ พอเราเห็นอะไรสวยๆแล้วเราก็อยากถ่ายให้ดู สวยมาก สีชมพู สีม่วง อันนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เนี่ยค่ะ ไปรษณีย์นะคะ พี่น้อง Post Office นี่ค่ะ ก็จะส่งจดหมายอะไรที่นี่ได้นะคะ แต่ว่า ถ้าเติมแก๊สหรือเติมไฟฟ้าก็ที่นี่ไม่ได้ ไม่มีค่ะ จะมีเฉพาะบางที่ เดี๋ยวจักรยานย้อยจอดตรงนี้ ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นผับในหมู่บ้านนะคะ พี่น้อง ด้านในก็จะมีที่ให้นั่งเล่น ค่ะ เป็นผับ เนี่ยค่ะ เห็นป้ายนี้ไหมคะ อันนี้คือป้ายทางรถไฟนะคะ เดี๋ยว แสดงว่าบ้านยายอ้อยก็มีทางรถไฟเนาะ เราไปดูที่สถานีรถไฟกันนะคะได้นะคะ แถวนี้นะคะ ถ้าจากบ้านมาที่สถานีรถไฟบ้านยายอ้อยก็จะประมาณสัก 5 นาทีนะคะ เดินก็ถึงแล้วค่ะ อ๋อ โกลดิล็อก อันนี้ก็จะมีร้านทำผมด้วยนะคะ hair salon เดี๋ยวก็ไม่เคยมาสักที เดี๋ยวเราเดินต่อกันไปเลย ดอกแมกโนเลียค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลย บ้านเขาก็มีจะมีดอกไม้เยอะแยะเลยเนาะนะคะ ก็จะเป็นสถานรถไฟนะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ
ที่นี่ก็จะไม่มีนายสถานีคอยโบกรถไฟนะคะ แล้วก็จะไม่มีการขายตั๋วที่สถานีนะคะ ก็จะซื้อออนไลน์หรือว่าซื้อตั๋วบนรถไฟได้นะคะ สถานีนี้คือสถานีแอสล็อกตันนะคะ ก็คือชื่อหมู่บ้านเลยนะคะ
นะคะ ก็จะมีปุ่มอัตโนมัติรถไฟกำลังมาพอดีเลย โชคดีมาก ฮัลโหล <laughs> นี่นะคะ
อันนี้ก็คือตัวอาคารที่ให้ผู้โดยสารนั่งพักนะคะ นี่คือด้านนอกนะคะ ส่วนลักษณะด้านในก็จะเป็นห้องโถงนะคะ แล้วก็มีม้านั่งให้ผู้โดยสารได้นั่งรอนะคะ เมื่อรถไฟจะมาเราก็จะได้ยินเสียงประกาศนะคะ บอกรายละเอียดต่างๆนะคะ พี่น้องให้ผู้โดยสารได้รับทราบนะคะ
ให้สังเกตดูที่ด้านข้างของตัวรถไฟนะคะ พี่น้องจะไม่มีบอกนะคะว่าเส้นทางจากไหนไปไหนนะคะ แต่ให้เราฟังจากประกาศแล้วก็ดูเวลาที่เราได้ซื้อตั๋วนะคะ
ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้3ตู้ค่ะ มี3ตู้ ค่ะ ก็จะมีคนโบกมือให้ยายอ้อยด้วยนะคะ Hi มี3ตู้นะคะ สวยมาก รถไฟบ้านเขาก็จะเป็น Hello ก็จะเป็นแบบว่า เป็นมีเครื่องทำความร้อนข้างในนะคะ ก็จะเป็นฮีเตอร์นะคะ ก็จะ มีเด็กๆยกมือให้ด้วย บ๊ายบาย น่ารักด้วย ดูสิสาวๆ Lovely ว้าว มีเด็กๆด้วย โชคดีพอดีค่ะยายไม่ได้มาถ่ายที่รถไฟวันนี้เนาะ ดูนางโบกมือบ๊ายบายให้ด้วย บ๊ายบาย take care ไปแล้วนะคะ เขาจะจอดไม่นานนะคะ ประมาณสัก5 นาทีอะค่ะ นี่ก็จะไปแล้ว บ๊ายบาย นี่ค่ะ ได้รูปน่ารักด้วย นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราข้ามทางรถไฟมานะคะ จากบ้านเดี๋ยวอ้อยก็จะเป็น อีกชื่อหมู่บ้านหนึ่งนะคะ พี่น้อง ก็จะเป็นหมู่บ้านบอสตันนะคะ นะคะ หมู่บ้านนี้ก็น่าอยู่เหมือนกันนะคะ สะอาดสะอาด จักรยานคู่ใจย่อยจอดตรงนี้ นะคะ น่าอยู่เหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีที่เดินเล่นเยอะแยะนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวเรา กลับทางเดิมก่อนนะคะ นะคะ รถไฟก็จะมาอีกแล้วค่ะ พี่น้องดูสิ ค่ะ ขาวๆนี่ก็เป็นบ้านยายอ้อยนะคะ พี่น้อง
ทีนี้ถ้าเกิดออกจากบ้านยายอ้อยแล้วเลี้ยวไปทางซ้ายบ้างนะคะ พี่น้องไปดูวิวกันค่ะ
ทางเส้นทางนี้ยายก็จะไปทำมาหากินบ่อยนะคะ พี่น้อง ดูค่ะ ความสวยงาม ขวามือตรงข้ามกับบ้านก็จะเป็นฟาร์มนะคะ เนี่ยค่ะ มีแดดแล้วค่ะ เดี๋ยวเจ๊อ้อยจะ เตรียม วันนี้นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นฟาร์มกันนะคะ วันนี้นะคะยายอ้อยก็เตรียมถุง เรียบร้อย ก็จะพา พี่น้องไปชมนะคะ ว่า ยายอ้อย เอา มาเอาอะไร โอ้ ดูพี่น้องหอมมากเลยอ่ะ อันนี้ก็ดอกอีกดอกหนึ่งนะคะ ดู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  สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวอ้อยก็พาพี่น้องมาเที่ยว นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะ อันนี้เป็นวิวสิ้นสุดหมู่บ้านนะคะ ก็ไม่ไกลมาก ขี่จักรยานออกมาก็จะเป็นฟาร์มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูซิคะว่าสมบัติที่ยายอ้อย เหลือเอาไว้มันยังพอมีไหม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยายอ้อยกันอยู่ในดงผักเสี้ยนนะคะ วันนี้ไม่ลืมถุงนะคะ พี่น้องจะเอาเต็มถุงนี่กะสิ เมื่อเฮือน คันแล้วกะสิเอา พอมันเป็นเท่ากับใส่ช่องฟรีซไว้จ้ะ ใส่ช่องฟรีซไว้ถ้าไปกิน ยามมันบ่มีเนาะจ้ะมันก็เป็นการถนอมอาหารจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายอ้อยเก็บกันนะคะ เดี๋ยวมันสิค่ำจ้ะ
เป็นสั้นๆเลยก็สิเก็บไปสั้นๆนะจ๊ะ ค่อยงามจ้ะพี่น้อง เก็บแบบไปสะออนเจ้าของไปพร้อมเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ เก็บผักกะเอาก็บ่ได้เนาะมันสิแก่ไปแล้วพี่น้อง กำลังเนี่ยกำลังออกดอกเลยจ้ะ เนี่ย ดอกมันก็อ่อนๆ สวยอย่างนี้นะคะ ใส่ถุงค่ะใส่ถุงปุ๋ยเฮาพี่น้อง มาซ่อนนี่ เก็บก็ยังต้องมีระเบียบเนาะ บ่ได้เด้อนี่หลังมามันจังสิบ่ตาย เดี๋ยวก็จะได้กินต่อนะคะ มันบ่เบื่อดอก อันนี้ผักเสียนของแท้ ผักเสียนฝรั่งเด้พี่น้อง มันก็รสชาติคือกันกับบ้านเฮาจ้ะหอมคือกันใส่น้ำเขาแล้วโอ้ย ใส่ชูรสแหน่จักหน่อยยามกินโอ้ย ยำบักพริกไปพร้อม บักพริกดิบ ยำบักพริกอ่อนบักพริกแดงใส่ไว้สเต็กมาแรกก็ไม่เอานะคะ เอาอยู่บ่สเต็ก แค่ซื่อๆก็บ่อยากแล้วเนาะ มีน้ำกันสิลงมาเอาว่าได้ดอก เอาซุมนี้ก่อนแล้วก็จะเมื่อบ้าน หดต้นไม้ก่อนเหี่ยวเบิดแล้ว
เบิ่งพี่น้อง ถุงบักใหญ่นึง ขันจักเทื่อจักสิแล้ว
ยายอ้อยเก็บผักเสร็จแล้วละจ้าพี่น้อง เดี๋ยวยายอ้อยก็ขอถ่ายวิวก่อนกลับบ้านนิดนึงนะคะ สวยค่ะ ข้าวก็เขียวอุ้มลุ่ม ค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ยายอ้อยถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเทกันเลยว่าได้เยอะไหม โอ้ไหลเด้อค่ะ นะคะ นี่นะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ
พี่น้องสำหรับวันนี้นะคะ ยายก็ ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาผักเสี้ยนเทใส่กะละมังเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยววันหน้าย้อยจะพาไปเที่ยวใหม่นะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ See you soon.